สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 19 กันยายน 2566 นะครับ มีข่าวว่าเชลซีกำลังจับตาสถานการณ์แอรอนแรมส์เดลนะครับ ส่วนเรื่องกองหน้าไอแวนโทนี่ก็สนใจแต่ว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวมารอฟังรายละเอียดแบบจัดเต็มกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ ใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยสั่งครบ 1,000 บาทลด 100 บาท แล้วก็มาแล้วครับกิจกรรมฉลองผู้ติดตามครบ 20,000 นะครับเขาแจกฟรีน้ำหอมตามนี้เลย Chris Silver Mountain Water EDP ขนาด 5 มิลทั้งหมด 5 รางวัลรายละเอียดตามนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เคยสั่งน้ำหอมกับทางร้านเนี่ยแค่แคปหน้าจอที่เคยสั่งนะครับส่งภาพไปที่ inbox ของร้านนะครับก็ระยะเวลาร่วมสนุกเนี่ย19ถึง30 กันยายน แล้วก็ประกาศผลผู้โชคดี วันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับขอบคุณทาง Kodcool Perfume ด้วยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับการันตีว่าใช้ดีแน่นอนมีน้ำหอมให้เลือกใช้งานทุกรูปแบบเลยแล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับเหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก WASCBC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 นะครับติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 นะครับ ID Line ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็ใครที่กำลังเซ็งกับผลบอลนะครับไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือมาทานกันได้เลยครับแวะไปชม VTR กันหน่อยนะครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
สั่งซื้อผ่านทาง Official Facebook Fanpage บอกมาจากช่อง Peter Boat มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับโอเคไปเริ่มข่าวสารกันนะครับวันนี้ก็จะโอ้ดูเดือดทีเดียวนะครับเราจะเริ่มกันที่ความเห็นของบรรดาอดีตนักเตะนะครับที่โอ้โหรู้สึกว่าหัวร้อนนะครับเกี่ยวกับฟอร์มของเชลซีบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกเลยว่าเฮ้ย กูเดี๋ยวไม่โกนหนวดจนกว่าเชลซีจะชนะ <laughs> นะครับก็อันนี้คือเป็นความเห็นของเจสันคันดี้นะครับคนนี้เป็นอดีตนักเตะเชลซีเขาบอกว่าจะไม่โกนหนวดจนกว่าเชลซีจะชนะนะครับซึ่งคนนี้ตอนเป็นนักเตะอาจจะไม่ได้ดังมากแต่ว่าแฟนบอลเชลซีก็รักเขาเพราะว่า ตอนที่ลุ้นแชมป์ UCL ปี 2012 เนี่ยมันมีคลิป reaction ของอดีตนักเตะใน ห้องส่งเชียร์เชลซีช่วงยิงจุดโทษแล้วก็ยังเดือดนะครับ passion ของเจสันคันดี้เนี่ยแฟนบอลรักมากไปค้นใน YouTube ดูได้นะครับ search ว่าเจสันคันดี้ UCL 2012 น่าจะเจอนะครับแล้วก็เขาไปจัดรายการกับทาง Talk Sport นะครับโดนถามเรื่องฟอร์มเชลซีตอนนี้นะแล้วก็เจสันคันดี้ครับเขาก็บอกแบบนี้ครับเขาแสดงความเห็นบอกว่า ผมไม่รู้นะว่าเชลซีจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือเปล่าตัวผมเองก็ด้วยตอนนี้ผมไม่ได้โกนหนวดมา10วันละมันก็เริ่มมีหนวดเคราแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้คันสักเท่าไหร่และผมกำลังคิดว่าจะไม่โกนหนวดไปเรื่อยๆจนกว่าเชลซีจะชนะสักที แต่ถ้าเชลซียังเล่นแบบนี้นะสงสัยผมจะไม่ได้โกนหนวดไปจนถึงเดือนธันวาคม <laughs> นะครับแล้วก็พิธีกรร่วมกับเขาเจมี่โอฮาร่าคนนี้ก็เป็นอดีตนักเตะเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่สเปอร์ เจมี่โอฮาร่าเนี่ยเขาให้เจสันคันดี้วิเคราะห์โปรแกรมจากนี้หน่อยว่าเฮ้ยมันจะชนะบ้างปะวะ คันดี้เขาก็บอกว่าผมคิดว่าเราอาจจะชนะวิลล่าไม่ได้นะส่วนเกมเจอกับไบรตันในถ้วยลีกคัพเนี่ยโห มันเหมือนกับเราตกรอบไปแล้วนะครับผมคิดว่าก่อนเบรกทีมชาติรอบต่อไปอาจจะมีเกมเยือนฟูลแลมกับเบิร์นลี่ที่มันพอได้ลุ้นบ้างแต่ถ้าไม่ชนะอีกโอ้ต้องรอเบรกทีมชาติอีกรอบมันเหมือนการฆ่ากันชัดๆหลังจากเบรกรอบหน้าเราต้องเจออาร์เซนอลเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เจอสเปอร์แมนซิตี้มีเบรกอีกรอบเจอนิวคาสเซิลต่อเนื่องกันอีก ผมไม่อยากต้องไว้หนวดยาวไปจนถึงช่วงปลายปีเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เจสันคันดี้เขาบอกนะครับก็เข้าใจความรู้สึกนะครับว่าถ้าเชลซียังฟอร์มแย่แบบนี้อยู่นะครับเวลาเราดูเจสันคันดี้จัดรายการรอบหน้าเนี่ยบางทีโอ้โหอาจจะเฟิร์มยาวเป็นจอห์นวิกแล้วก็ได้นะ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจสันคันดี้เขาจะได้โกนหนวดให้กับเชลซีเมื่อไหร่นะครับต้องชนะสักทีนะครับนัดหน้าเนี่ยโอเค วิลล่าในปีนี้ฟอร์มดีมากนะเขาโดนแต่ละทีมก็คือโดนทีมใหญ่แต่ว่าทีมที่ระดับเดียวกันหรือเขาเหนือกว่าเขาตบได้หมดเหมือนกันสำหรับวิลล่าเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้แต่มันเล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะมันควรจะต้องแบบต้องคืนฟอร์มหน่อยไหมขอให้เจสันคันดี้เขาได้โกนหนวดแล้วกันนะครับอย่าต้องไว้ยาวจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับฟรองก์เลอเบิร์ฟนี่ก็เป็นตำนานกองหลังเชลซีคนนี้นี่เป็นสาย hardcore ไม่ใช่สายฮานะครับเป็นสาย hardcore นะเลอเบิร์ฟก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาบ่นครับบอกว่า เราไม่ควรไปพูดถึงอะไรเกี่ยวกับเชลซีเยอะจนกว่าพวกเขาจะเริ่มทำประตูได้สักที มันไม่มีอะไรให้พูดเท่าไหร่อ่ะคือพวกเขาก็ไม่ได้เล่นแย่นะก็ออกมาดีจนกระทั่งถึงตอนที่ต้องยิงประตูเท่านั้นแหละ มันทำให้ผมได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเช่นคอนเนอร์กาลาเกอร์มีโอกาสได้จ่ายบอลง่ายๆ4หลาเพื่อให้นิโคล่าแจ็กสันได้ยิงประตู แต่เขาจ่ายขาดไปซะงั้นจ่ายย้อนหลังแจ็กสันไปซะงั้นผมเนี่ยลุกจากโซฟาขึ้นมาแล้วก็ตะโกนดังว่าเฮ้ย แม่งเป็นไปได้ยังไงวะ เชลซีตอนนี้กำลังทำเรื่องไร้สาระเรื่องโง่เขลา แล้วก็งุ่มง่ามในจังหวะสุดท้าย นี่คือสาเหตุหลักๆเลยที่ทำไมเชลซีถึงยิงประตูได้น้อยมากนะครับอันนี้คือความเห็นของ2อดีตนักเตะนะครับซึ่งแฟนเชลซีก็คงรู้สึกไม่ต่างกันนะครับก็ระบายมันออกมาเหมือนที่แฟนเชลซีก็กำลังระบายกันหนักตอนนี้นะครับ5นัด5แต้มนะครับโอ้โหคนชอบถามว่าเชลซีกับแมนยูใครหนักกว่ากันสำหรับผมนะแมนยูอาจจะมีปัญหาเรื่องปีกขวาด้วยแต่ผมว่าเชลซีหนักกว่าว่ะนะครับตารางคะแนนมันบอกอยู่แมนยูเขายัง6ไงเชลซี5นัด5แต้มผมว่าเราหนักกว่านิดนึงนะครับ <laughs> ทีนี้ครับ เรามาดูเรื่องอัปเดตสภาพร่างกายนักเตะกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยว2คนนี้กำลังจะกลับมาก็คือ Noni Madueke กับทางมอยเซสไกเซโดนะครับข่าวนี้เป็นรายงานจากอาเดรียนคาจุมบานักข่าวของ Daily Mail ถ้าเป็นข่าวซื้อขายเนี่ยคนนี้ไม่ค่อยแม่นครับประมาณ tier 3 tier 4นะถ้าซื้อขายนะแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเจ็บอัปเดตความคืบหน้าสภาพความฟิตนักเตะ ผมลองสังเกตหลังๆมาเนี่ยเฮ้ยใช้ได้นะครับไม่แย่เลยครับอาเดรียนคาจุมบาถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับตัวเจ็บแบบนี้นะผมว่า tier 2ได้เลยถ้าเป็นแนวนี้นะครับซึ่งเขารายงานแบบนี้ครับบอกว่าเชลซีนะหวังจะได้เห็น Noni Madueke กับมอยเซสไกเซโดเนี่ยกลับมาพร้อมลงสนามในเกมลีกนัดหน้าซึ่งเดี๋ยวจะได้เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับแอสตันวิลล่านะครับ นัดล่าสุดมาดูเอเคเนี่ยไม่ได้ลงสนามเพราะว่ามีอาการเป็นไข้นะครับก็เลยไม่สบายตัวสักเท่าไหร่ส่วนไกเซโดเนี่ย มีอาการฟกช้ำที่หัวเข่าแล้วก็ล้ามาจากทีมชาตินะครับเดินทางไปกลับค่อนข้างไกลแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากเป็นการพักเพื่อป้องกันไว้ก่อนเป็นการ precaution นะครับซึ่งทำให้นัดหน้าเนี่ยข่าวบอกว่าคงจะพร้อมลงสนามทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหาอะไรตัวเลือกริมเส้นเราก็จะเพิ่มมาคนหนึ่งส่วนมอยเซสไกเซโดก็อาจจะได้กลับมาเป็นตัวจริงแทนที่เลสลี่อูโกชุกูอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็ใครรอ2คนนี้ก็น่าจะกลับมาโดยเฉพาะไกเซโดเนี่ยคนถามถึงเยอะมากว่านัดล่าสุดหายไปไหนก็ตามนี้นะครับส่วนอีกคนนึงครับที่เนื้อข่าวรายงานและอยากให้ฟังก็คืออาร์มันโดโบรยา นะครับอาร์มันโดโบรยานี่ข่าวบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับมาเคาะสนิมกับทีม U21 นะครับตอนนี้คือซ้อมเต็มรูปแบบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีแมตช์ให้ลงเล่นบ้างเพื่อให้มันเขาเรียกว่าไงคือเขาไม่ได้เล่นเป็นนานมากเกือบเกือบปีอ่ะมันต้องเคาะสนิมมันต้องจับจังหวะจากโคนหา match sharpness กลับมาเพื่อให้จังหวะการเล่นมันกลับมาดีซึ่งเดี๋ยว week หน้าเนี่ยโปรแกรม U21 Chelsea นะจะมีเจอกับลูตันทาวน์เจอแมนซิตี้เจอนอร์ทแฮมตันทาวน์คาดว่าอาร์มันโดโบรยาน่าจะได้เล่นนะอย่างน้อย1เกมเขาบอกแบบนี้นะอย่างน้อย1เกมครับเพื่อเรียกความฟิตให้มันกลับมาดีอีกครั้งก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ยังบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะครับ ทีนี้ครับไปดูกันที่ข่าวใหญ่วันนี้ครับ เอาเป็นข่าวของ กองหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปผู้รักษาประตูนะครับเรื่องเสริมทัพมันเป็นข่าวใหญ่ทั้งสองข่าวนะครับกองหน้าเนี่ยมันมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานถึงสาเหตุที่ เชลซีไม่ได้ซื้อกองหน้าเพิ่มนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือซื้อแค่แจ็คสันแล้วก็จบนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเชลซีอยากลองให้โอกาสนิโคล่าแจ็คสันอยากเลือกที่จะปกป้องกองหน้าคนนี้ก็เลยไม่ได้จริงจังกับการซื้อตัวใหม่ซึ่งตอนปรีซีซั่นเนี่ยแจ็คสันกำลังเล่นได้ดีกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเลยและเอ็นคุนคูก็เล่นกองหน้าได้ด้วย เชลซีเนี่ยตอนนี้กำลังรอคอยให้เอ็นคุนคูกลับมาอยู่สโมสรเชื่อว่าถ้าเอ็นคุนคูกลับมาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในกับฟอร์มเชลซีตอนนี้ได้ ส่วนเรื่องของไอแวนโทนี่นะครับกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดที่พักหลังมีข่าวกับเชลซีแรงเนี่ยทางโรมาโน่เขาจัดรายการแล้วก็บอกว่าเชลซีก็สนใจอยู่นะแต่มันยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าทั้งนั้นครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าสโมสรจะทุ่มเงินระดับไหนนะครับและ ถ้าเกิดจะมีทีมยื่นเข้าไปไม่ได้หมายความว่ามีแค่เชลซีทีมเดียวนะครับไอ้ที่ทุ่มเนี่ยมันอาจจะเป็นทีมอื่นก็ได้โรมาโน่บอกว่าต้องรอดูด้วยว่า rate ไหนถึงจะทำให้เบรนท์ฟอร์ดพอใจแต่ย้ำอีกทีเชลซีตอนนี้ยังไม่ได้เร่งรีบกับกองหน้ายังเลือกที่จะเชื่อมั่นกับทีมชุดนี้อยู่เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าอีกที ถามว่ากองหน้าควรซื้อไหมอันในมุมผมนะ คือยังไงก็ควรซื้อว่ะคือโอเคมันอาจจะมีแบบแฟนทีมอื่นมาแซะบอกซื้ออีกแล้วเหรอใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วเหรอนะครับให้เราคิดแบบนี้เราไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้มาตามดูเชลซีเหมือนเราไงเราดูตลอดเราก็จะรู้ว่าปัญหามันคืออะไรซึ่ง ทำไมมกราคมถึงควรซื้อกองหน้าเพราะนิโคล่าแจ็คสันไม่อยู่อย่างแรกนะแจ็คสันไม่อยู่เพราะเดี๋ยวแจ็คสันจะไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น เราจะเหลือแค่อาร์มันโดโบรยาคนเดียว และเราไม่รู้ครับว่าโบรยาฟอร์มจะเป็นยังไงบวกกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเราไม่รู้ว่าตอนนั้นสภาพร่างกายจะฟิตแบบฟิตปัง 100% ขนาดไหนเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่ผมคิดว่ายังไงกองหน้าก็ควรซื้อนะแต่จะซื้อถูกซื้อแพงอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุตินะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องแจ็คสันไปเล่นทีมชาติอย่างเดียวเกิดเวลาผ่านไปเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาถ้าแจ็คสันยังฟอร์มแบบปัจจุบันคือเล่นดีแต่ยิงไม่คม ถ้าโบรยายังเล่นไม่ได้มันจะกลายเป็นว่าเชลซีไม่มีกองหน้าที่ไว้ใจได้บางครั้งการที่ต้องซื้อมันก็ต้องซื้อจริงๆซึ่งไอ้เรื่องของการเสริมทัพพวกเนี้ย ผมวิเคราะห์ไปไลฟ์หลังจบเกมนัดล่าสุดนะว่าไอ้หัวอกแฟนบอลเนี่ย เรามองไม่เห็นปัญหาตอนซัมเมอร์ทุกคน เราอาจจะเพิ่งมาเห็นปัญหาตอนที่เชลซีมีโอกาสแล้วยิงกันไม่ได้แต่บอร์ดบริหารเนี่ยที่เขาควรทำหน้าที่ตรงเนี้ยเขาควรต้องรู้ก่อนแฟนบอลสิเขาควรต้องมี awareness ตระหนักรู้ว่าปัญหาในอนาคตจะเป็นอะไรไอเราที่เป็นแฟนบอลถ้าเราเพิ่งมาเห็นปัญหาตอนนี้มันไม่แปลกแต่ผู้บริหารที่คุณกินเงินเดือนมหาศาลเนี่ยคุณควรต้องเห็นปัญหาก่อนที่แฟนบอลจะเห็นถูกไหมไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณมาเห็นปัญหาพร้อมแฟนบอลแล้วจะมีผู้บริหารไปทำไมใช่ไหมครับผมถึงตั้งข้อสังเกตมาตั้งนานแล้วว่า ผู้บริหารเชลซีมันเป็นสายแมวมอง มันยังไม่ใช่สายบริหารจัดการการเลือกเชิงเทคนิคมันเลยทำให้หลายๆ ครั้งการตัดสินใจอ่ะมันมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า ไอแวนโทนี่น่าสนใจไหมนะครับเรามาฟังความเห็นตัวกุนซือเขากันก่อนละกันจากโทมัสแฟรงค์นะครับโทมัสแฟรงค์เขาบอกแบบนี้ครับโทมัสแฟรงค์เขาบอกว่าสำหรับผมนะ โทนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุด ในฐานะดาวยิงเบอร์ 9 ผมไม่เห็นใครเก่งกว่าเขาอีกแล้ว คือโอเคมันก็อาจจะมีแบบแฮร์รี่เคนเลวันดอฟสกี้เออร์ลิงเบราฮาลันแต่คนแบบนี้มันไม่เยอะหรอก แล้วก็ไอแวนโทนี่ยิงไป 20 ประตูในลีกปีก่อน ซึ่งผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่ดี แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ใช่ทีมระดับท็อป ลองคิดดูสิ ว่าถ้าไอแวนโทนี่ได้ไปเล่นให้กับทีมระดับท็อปแล้วสร้างโอกาสให้เขามากกว่าเดิมเนี่ย บางทีอาจจะยิง 20-25 ประตูได้เลย เขาเป็นกองหน้าที่ใจเย็น เป็นตัวจบสกอร์ที่ดี สภาพจิตใจก็ยอดเยี่ยม ผมไม่แปลกใจเลยที่จะมีหลายทีมให้ความสนใจในตัวเขา คือถ้าเอาความเก่งนะ ในมุมของปีเตอร์โบ๊ทนะครับไอแวนโทนี่เก่งจริงนะครับ เรื่องการจบสกอร์ดี ตัวไม่ได้สูง แต่ว่ามีความแข็งแกร่ง จังหวะ take ตัวกระโดดหม่งแย่งบอลพักบอลพวกนี้ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วผมค่อนข้างชอบ sense บอลของไอแวนโทนี่ในจังหวะที่ถ้าตัวเองยิงไม่ได้ก็เลือกจ่ายเรื่องพวกนี้ผมว่าแกมี sense อยู่พอสมควร เป็นกองหน้าที่โอเคนะครับ แต่ติดปัญหา 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ เรื่องของค่าตัวนะครับ ถ้ามันไม่เกิน 50 เนี่ยมันก็น่าสนว่าสำหรับไอแวนโทนี่แต่ที่ผ่านมาข่าวเบรนท์ฟอร์ดบอกจะเอา 70 80 90 เนี่ย ถ้ามันเป็น rate นั้นเนี่ย โอ้โหมันก็แพงเวอร์นะ ถ้าเกิดไปถึง rate 70 80 90 ก็ถือว่าแพงเวอร์ไปพอสมควร และอย่าไปดูถูกเบรนท์ฟอร์ดเขา เขาอาจจะตั้งราคานี้จริงก็ได้ เขาอาจจะบอกเนี่ยไกเซโดเชลซีมันยังมีเงินซื้อเลย 115 ไอแวนโทนี่ทำไมจะไม่มีเงินซื้อ เขาอาจจะโกงราคาใส่เราก็ได้ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากให้มองข้ามก็คือ แกไม่ได้เล่นมานานมากครับ เพราะว่าติดโทษแบนจากเรื่องของพนันนะครับ โดนแบนเดี๋ยวกลับมาพ้นโทษแบนก็คือเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมอีกที ไอ้เรื่องความฟิตเนี่ยบางทีมันออกกำลังกายช่วยเหลือได้ แต่ไอ้เรื่องของความ คุ้นเคย จังหวะการเล่น จังหวะของฟอร์มการเล่นให้มันเข้าที่เนี่ย ไอ้จุดนี้มันหายไปเกินครึ่งปีนะ จุดนี้เป็นจุดที่เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอพ้นโทษแบนกลับมา จะยังเล่นดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับสำหรับไอแวนโทนี่นะครับ แต่คนที่กำลังเรียกความฟิตหนักๆอยู่คือคนนี้ครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ มีภาพ ออกมานะครับว่านี่ in progress นะครับกำลังอยู่ในกระบวนการพักฟื้นเรียกฟิตร่างกายนะครับ ก็ขอให้กลับมาเร็วๆนะ ถ้าดูจากกำหนดการเนี่ยธันวาคมเราอาจจะได้เห็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกลับมาอีกครั้ง ส่วนพฤศจิกายนก็มีลุ้นแต่ยังไม่ชัวร์คือข่าวบอกว่า 2-3 เดือนนะครับ เกี่ยวกับเอ็นคุนคูถ้า 2 เนี่ยปลายพฤศจิกาก็อาจจะได้เห็น แต่ถ้าเกิดมัน 3 มันก็อาจจะต้องรอถึงเดือนธันวาคมเลยนะครับ ก็กลับมาไวๆนะ แฟนบอลเชลซีคิดถึงนะครับ ขนาดแจ็คสันยังมาโพสต์นะนะครับอ่ะทีนี้ครับไปดูกันที่ข่าวของแอรอนแรมสเดลนี่ก็เป็นข่าวใหญ่วันนี้ครับ แล้วก็ คนที่รายงานไม่อยากให้มองข้ามเขานะครับ เพราะว่าคนรายงานข่าวนี้คือซามี่ม็อกเบลนะครับ tier 2เลยครับจาก Daily Mail นะครับเขาไม่ได้บอกว่าเชลซีจะซื้อแอรอนแรมสเดลแน่นอนนะ แต่ใช้คำว่าจับตาสถานการณ์นะข่าวบอกว่าเชลซีกับบาเยิร์นมิวนิกคือ 2 ทีมหลักๆที่จับตาสถานการณ์แอรอนแรมสเดลมือกาวของอาร์เซนอลหลังจากตำแหน่งมือหนึ่งเนี่ยเริ่มสั่นคลอนพอนัดล่าสุดในลีกดาบิดรายาในด่านคนใหม่ที่ยืมตัวมาจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้โอกาสลงตัวจริง แล้วก็โชว์ฟอร์มดีเก็บคลีนชีทได้ เชลซีกับบาเยิร์นก็มองว่าเฮ้ย ถ้าในระยะยาวเกิดรายาเป็นมือหนึ่งอาร์เซนอลขึ้นมาแรมสเดลก็อาจจะคิดย้ายทีมก็ได้ในมุมเชลซีแม้จะเซ็นโรเบิร์ตซานเชสมาแล้วแต่ก็ยังเปิดกว้างสำหรับตำแหน่งนี้ ส่วนบาเยิร์นกำลังมองหาโกมือหนึ่งระยะยาวไปแทนที่มานูเอลนอยเออร์ซึ่งเดี๋ยวปีหน้าจะอายุ 38 ความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะปล่อยตัวในเดือนมกราคมยังไม่เยอะครับเพราะว่าในมุมอาร์เตต้าเนี่ยอยากให้มีโกแข่งขันแย่งตำแหน่งกันแต่อย่างไรก็ตามรายงานบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูท่าทีอาร์เซนอลอีกทีว่าถ้ามันเป็นซัมเมอร์หน้าสมมุติมีข้อเสนอระดับเกิน60ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาอาร์เซนอลจะใจอ่อนหรือเปล่าจะตัดสินใจขายหรือเปล่าเช่นเดียวกับตัวนักเตะด้วยครับว่าโอเคตอนนี้แรมสเดลโฟกัสไปที่อาร์เซนอลแล้วก็เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปไม่นานแต่ถ้าเสียมือหนึ่งจริงๆต้องรอดูครับว่าซัมเมอร์หน้าเขาจะประเมินอนาคตตัวเองยังไงนะครับนี่คือข่าวนะครับซึ่งย้ำอีกทีไม่ได้หมายความว่าเตรียมยื่นซื้อเอามกราคมนี้นะคือจับตาดูฟอร์มดูสถานการณ์ว่ามีโอกาสย้ายไหมถ้าย้ายซัมเมอร์หน้าไม่แน่อันนี้คือข่าวที่เขารายงาน ถ้าถามในมุมปีเตอร์โบ๊ทนะครับถามว่าแอรอนแรมสเดลเก่งไหมเก่งนะแต่ทำไมเขาถึงมีโอกาสเสียมือหนึ่งง่ายๆครับเรื่องของการใช้เท้า ดาวิดรายาเป็นโกที่ใช้เท้าดีกว่าแล้วก็เคยผ่านการเขาเรียกว่าไงซ้อมฟุตซอลมาก่อนตอนเด็กๆนะครับก็เลยมี basic การใช้เท้าดีมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เหนือกว่าแรมสเดลจุดเด่นของแรมสเดลคือมีลูกเซฟเวอร์เยอะ แบบจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยลูกแบบที่แม่งน่าเข้าเซฟได้เฉยแต่เอาจริงๆเนี่ย ก็เป็นโกที่ดูด้วยตาเปล่าอย่างเดียวไม่ได้นะสำหรับผมผมว่าเขาเก่งนะแล้วผมว่าถ้าเทียบกับโกเชลซีถ้ามานะเผลอๆเป็นมือหนึ่งด้วยล่ะแต่สถิติปีก่อนของแรมสเดลอะเซฟลูกเวอร์เยอะก็จริงครับแต่มันมีลูกที่ไม่ควรเข้าก็เยอะด้วยมันจะทำให้ค่าสถิติ XG อะ ติด-1ครับนั่นหมายความว่าฤดูกาลที่แล้วอะลูกเวอร์เยอะก็จริงแต่ไอ้ลูกไม่น่าเข้าอะแต่ดันโดนยิงเข้าเยอะกว่าครับเลยติด-1ตัวเลขของดาบิดรายาบวก5แรมสเดล-1นั่นหมายความว่าต่อให้เซฟเวอร์เยอะแต่เฉลี่ยออกมาลูกที่ไม่ควรเข้ามันก็เยอะมากส่วนปีนี้ครับดูเหมือนจะฟอร์ม drop ไปครับสำหรับแอรอนแรมสเดลเพราะว่าผ่านไป4นัดแรกเนี่ยก่อนจะโดนเป็นมือ2นัดล่าสุดนะสถิติการเซฟสำเร็จของแรมสเดลอยู่ที่ 55.6% เองครับเป็นรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เลย นะครับส่วนตัวคิดว่า ยังไม่ต้องรีบคิดเรื่องผู้รักษาประตูก็ได้ครับในมุมผม ผมว่ารอดูฟอร์มซานเชสไปก่อน 4 นัดแรกซานเชสอาจจะไม่ค่อยดี แต่นัดล่าสุดโอเคนะ นัดล่าสุดที่เจอกับบอร์นมัธถ้าไม่ได้ซานเชสเผลอๆเชลซีแพ้ไปแล้ว รอดูไปก่อน แล้วก็ที่ไม่อยากให้รีบร้อนเกินไป เพราะว่า เรายังมียอเยเปโตวิชอีกโกมือ 2 ที่ไปซื้อมายังไม่ทันเห็นฟอร์มเขาเลยว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ หรือจะเป็นโกดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวไปอย่างกาเบรียลซาโลนีนาตอน pre-season ดูใช้เท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เรื่องของลูกเซฟเนี่ยก่อนย้ายมาอยู่กับเชลซีเขาดีมาก เพราะฉะนั้นผมว่ายังไม่ต้องรีบร้อนเรื่องของผู้รักษาประตูรอดูฟอร์มคนที่มีก่อน ถ้าฟอร์มคนที่มีมันไม่ดีจริงๆ ค่อยคิดก็ไม่สายเกินไปแล้วก็ค่าตัวแพงนะครับ60 ล้านปอนด์นี่ก็ถือว่าแพงมากๆนะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของนี่หน่อยครับแองเจโล กาเบรียลนะครับเอาภาพขึ้นปก thumbnail วันนี้ด้วย เขาติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ล่าสุดลีกเอิงฝรั่งเศสจาก WhoScored นะครับโอ้โหเนี่ยครับปีกขวาได้เรตติ้งไป 8.07 ครับแองเจโลไปยืมตัวกับทางสตราสบูร์กนะครับนัดล่าสุดเตะไปเมื่อ 2 วันก่อนนะครับเสมอมงเปริเย่ 2-2 2-2 ไม่ได้ยิงนะครับแต่มี pre assist นะครับก็คือส่งปุ๊บแล้วเพื่อนอีกจังหวะหนึ่งได้ assist เนี่ยแล้วผมไปดู stat มาโอ้โหมันเถื่อนมากครับนะไปเล่นลีกเอิงนะจ่ายบอล key pass สร้างโอกาส 4 ครั้ง เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ 6 ครั้งนะครับเรียกฟาวล์ 4 หาโอกาสยิงประตู 1 พยายาม cross บอล 6 ครั้ง เข้าเป้าไป 3 นะครับแล้วก็ทางปาทริกวิเอรากุนซือของสตราบุกบอกว่าจุดที่ต้องปรับก็คือการตัดสินใจกับการช่วยเกมรับ แต่จุดที่ดีมากๆคือคุณภาพทางเทคนิคเลี้ยงบอลเชื่องเท้ามากๆ คนนี้แววดีตั้งแต่ pre-season แล้วนะครับ เล่นคล้ายๆซีเยกนะชอบ cross ไปเสาไกล แต่มันเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ชอบเลี้ยงลุยมากกว่าซีเยกมันเป็นบอล step ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะไม่มี match กับพรีเมียร์ลีกก็เลยกลายเป็นว่าไม่ปัง แต่ไปอยู่ทีมอื่นอาจจะปังก็ได้นะสำหรับซีเยกนะครับ ส่วนกาเบรียลเนี่ยชอบ cross ไปเสาไกลเหมือนซีเยกแล้วมันกล้าเลี้ยงลุยตามแบบฉบับบราซิเลียนด้วย น่าเชียร์ เอาจริงๆป่ะ ถ้าถามผมดูตอนที่ดูฟอร์มมาดูเอเคครึ่งซีซั่นที่แล้ว กับ pre-season ของแองเจโลกาเบรียลผมแม่งชอบแองเจโลมากกว่าอีกดูแล้วไม่ค่อยห่วงบอลไงนะครับอันนี้คือจุดที่ค่อนข้างชอบแองเจโลก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าฟอร์มโดยรวมกับสตราบูกจะดีไหมและปีหน้าจะได้กลับมาลุ้นเบียดตัวจริงที่เชลซีหรือเปล่าแต่เอาใจช่วยนะครับก่อนจากไปนะครับก่อนจะไปในขอบคุณสปอนเซอร์ของผมอีกครั้งหนึ่งครับก็คือ Kodcool Perfume นะครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมลุ้นรับน้ำหอมฟรีนะครับในแคมเปญฉลองครบ 20,000 ผู้ติดตามด้วยนะครับฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยครับการันตีว่าดีจริงๆโรงเรียนดีสำหรับลูกๆหลานๆทุกคนนะครับแล้วก็ฝากนี่ด้วยครับเมล็ดฟักทองตรามือนะครับแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนฝากสปอนเซอร์ทุกเจ้าด้วยแล้วก็ฝากแฟนเชลซีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย